สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลกันหน่อย ทราบหรือไม่มีอาหารบางอย่างไม่ควรนำไปแช่ในตู้เย็น มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันนะคะ เช่นเดียวกันกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดค่ะ วันนี้ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารแทนยา ไม่ใช่การกินยาแทนอาหาร พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เค้าออมด้วยการใช้
ใช้เป็นเขาก็ออกออก
ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยง ควรออม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้ เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงที่สภาพอากาศร้อนแบบนี้เวลาเราซื้ออาหารมาเนี่ยหลายคนกลัวเสียใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรีบนำเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่อาหารทุกชนิดทุกประเภทที่สามารถนำไปแช่เย็นได้เพราะมีอาหารบางประเภทเหมือนกันค่ะเวลานำไปใส่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยจะทำให้เขาเสียเร็วกว่ากำหนดในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้คุณค่าทางสารอาหารสูญเสียไปก็เป็นได้วันนี้มีข้อมูลมาฝากกันนะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ไม่ควรจะนำไปแช่ในตู้เย็นนอกเหนือจากนี้บางคนเนี่ยอาหารเราไม่ใช่ว่านำไปแช่เย็นในช่องแช่ธรรมดาแต่นำไปเก็บไว้ในช่องแช่แข็งแล้ววิธีการจะนำออกมากินนำออกมารับประทานควรที่จะต้องละลายน้ำแข็งอย่างไรให้ปลอดภัย วันนี้ก็มีข้อมูลมาฝากเช่นเดียวกันค่ะ การนำอาหารไปแช่ตู้เย็นถือเป็นวิธีการถนอมอาหารที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดสำหรับหลายคนนะคะแต่ว่าหลายๆคนอีกนั่นล่ะค่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอาหารบางอย่างก็ไม่ควรจะนำไปแช่ตู้เย็นเพราะอาจส่งผลทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเสียคุณค่าทางโภชนาการเน่าเสียง่ายกว่าเดิมหรือบางชนิดก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ดังนั้นวันนี้เราจึงขอรวบรวมทั้งผักผลไม้และอาหารสำเร็จรูปต่างๆที่ไม่ควรแช่ตู้เย็นมาฝากกันค่ะ ผักที่ไม่ควรแช่ในตู้เย็นมีหลายอย่างเหมือนกันนะคะได้แก่มันฝรั่งเราไม่ควรเก็บรักษามันฝรั่งไว้ในตู้เย็นเพราะมันฝรั่งเป็นพืชที่อยู่ได้นานในอุณหภูมิห้องปกติความเย็นและความชื้นของตู้เย็นจะเป็นตัวเร่งทำให้มันฝรั่งมีรากงอกแล้วส่งผลทำให้เนื้อสัมผัสแน่นแข็งกระด้างขึ้นไม่นุ่มฟูแถมยังมีรสชาติที่เปลี่ยนไปค่ะดังนั้นเราจึงควรเก็บมันฝรั่งไว้ในที่โปร่งในตะกร้าหรือถุงกระดาษไม่ควรจะเก็บมันฝรั่งในถุงพลาสติกเพราะจะทำให้เกิดความชื้นมีเชื้อราและเน่าเสียเร็วค่ะ กระเทียมเราไม่ควรจะนำกระเทียมเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเพราะว่าในตู้เย็นนั้นมีความชื้นสูงซึ่งอาจจะเป็นการเร่งให้กระเทียมเน่าเสียได้เร็วขึ้นเกิดเชื้อราและมีต้นอ่อนงอกออกมาด้วยส่งผลทำให้กระเทียมเสียรสชาติจริงๆแล้วเราควรจะเก็บกระเทียมไว้ในที่แห้งที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งด้วยการใส่ตะกร้าหรือใส่ถุงตะข่ายแล้วแขวนไว้ให้ลมผ่านหลีกเลี่ยงการเก็บกระเทียมในที่ที่มีความร้อนสูงและโดนแดดด้วยค่ะ ฟักทองเป็นผักที่ไม่ควรจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟักทองที่หั่นออกมาแล้วเนื่องจากความชื้นของตู้เย็นจะเร่งการเน่าเสียของฟักทองรวมไปถึงจะส่งผลทำให้เนื้อฟักทองเหี่ยวและแข็งขึ้นฟักทองก็จะเสียรสชาติหวานมันและความอร่อยไปค่ะ หอมหัวใหญ่เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่สามารถอยู่ได้นานโดยไม่จำเป็นต้องนำไปแช่ตู้เย็นเนื่องจากการนำหอมหัวใหญ่ใส่ในตู้เย็นจะทำให้เกิดผลคล้ายๆกันกับการเก็บกระเทียมนั่นคือทำให้หอมหัวใหญ่เน่าเสียง่ายขึ้นมีราขึ้นและเกิดการงอกของต้นอ่อนส่งผลทำให้หอมหัวใหญ่มีความเหี่ยวและไม่สดกรอบเหมือนเดิมค่ะ มะเขือเทศการนำมะเขือเทศเข้าตู้เย็นจะส่งผลทำให้ผิวของมะเขือเทศเหี่ยวเร็วขึ้นเนื้อเหี่ยวนิ่มและรสชาติก็ไม่อร่อยเท่าเดิมด้วย ใบกะเพราใบโหระพาความเย็นของตู้เย็นจะเป็นตัวเร่งให้ใบกะเพราใบโหระพาหรือสมุนไพรต่างๆที่เป็นใบลักษณะแบบนี้คายน้ำส่งผลทำให้ใบเหี่ยวลงอย่างรวดเร็วรสชาติก็เปลี่ยนไปและไม่น่านำมาบริโภคค่ะ ส่วนผลไม้ที่ไม่ควรจะนำไปแช่ในตู้เย็นก็มีหลายอย่างเช่นกันไม่ว่าจะเป็นกล้วยกล้วยถือเป็นผลไม้เมืองร้อนเพราะฉะนั้นสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติค่ะกล้วยจะค่อยๆสุกงอมลงไปถ้าเกิดเรานำกล้วยไปแช่ตู้เย็นความเย็นของตู้เย็นจะส่งผลทำให้เปลือกของกล้วยคล้ำมีสีดำซึ่งจะทำให้เกิดกล้วยที่ดูไม่น่ากินและถ้าหากนำกล้วยที่ยังไม่สุกไปแช่ตู้เย็นก็จะเกิดปฏิกิริยาส่งผลทำให้กล้วยนั้นไม่สุกได้นั่นเองค่ะ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ไม่ควรจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะโวคาโดดิบเพราะการนำอะโวคาโดดิบแช่เย็นจะทำให้อะโวคาโดสุกช้ากว่าปกติหรืออาจจะไม่สุกเลยทำให้ไม่สามารถนำมากินได้ดังนั้นจึงควรเก็บอะโวคาโดไว้ในที่อุณหภูมิห้องจนกว่าลูกอะโวคาโดจะสุกและนิ่มลงก่อนถึงจะนำไปแช่ตู้เย็น แอปเปิลถือเป็นผลไม้ที่สามารถเก็บได้ค่อนข้างจะนานในอุณหภูมิห้องเนื่องจากแอปเปิลนั้นถูกแว็กซ์ในกระบวนการผลิตเพื่อป้องกันแบคทีเรียและช่วยชะลอการสุกเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถวางแอปเปิลไว้นอกตู้เย็นได้โดยหลีกเลี่ยงการวางในที่ที่มีแสงแดดและการนำแอปเปิลเข้าตู้เย็นอาจทำให้ความหวานของแอปเปิลลดลงไปค่ะ แตงโมและเมลอนสารต้านอนุมูลอิสระในแตงโมจะถูกสร้างขึ้นเมื่อแตงโมถูกเก็บอยู่ในอุณหภูมิห้องเพราะฉะนั้นการนำแตงโมไปแช่ตู้เย็นจึงไปขัดขวางการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระของแตงโมและความเย็นของตู้เย็นก็จะส่งผลทำให้เนื้อแตงโมนั้นมีน้ำมากขึ้นและช้ำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ สำหรับอาหารที่ไม่ควรจะนำไปแช่ในตู้เย็นก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะคะเริ่มต้นจากอาหารกระป๋องอาหารกระป๋องเกิดจากกระบวนการการแปรรูปอาหารเพื่อให้อาหารมีอายุยาวนานขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้องนำอาหารกระป๋องไปเก็บในตู้เย็นที่สำคัญก็คือความชื้นในตู้เย็นจะทำให้กระป๋องเกิดสนิมขึ้นแล้วก็แน่นอนล่ะค่ะว่าไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกายของเรา ซอสมะเขือเทศและซอสพริกการนำเอาซอสมะเขือเทศและซอสพริกไปแช่ตู้เย็นจะทำให้ซอสนั้นมีความข้นและหนืดขึ้นซึ่งก็จะยากต่อการนำมาใช้งานและที่สำคัญคือซอสต่างๆไม่จำเป็นต้องนำไปแช่ตู้เย็นก็สามารถอยู่ได้ในอุณหภูมิปกติอยู่แล้วค่ะ ผงกาแฟและเมล็ดกาแฟไม่ว่าจะเป็นผงกาแฟสำเร็จรูปหรือเมล็ดกาแฟก็ไม่ควรจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะเพราะว่ากาแฟเขามีคุณสมบัติในการดูดกลิ่นการนำกาแฟไปแช่ตู้เย็นจะทำให้รสชาติและกลิ่นของกาแฟเปลี่ยนไปไม่หอมเท่าเดิมค่ะ น้ำผึ้งน้ำผึ้งสามารถอยู่ได้นานในอุณหภูมิห้องและไม่จำเป็นต้องนำไปแช่ตู้เย็นเพราะการแช่ตู้เย็นจะทำให้น้ำผึ้งเกิดการตกผลึกได้แล้วก็จะมีเนื้อสัมผัสที่ข้นและหนืดขึ้นค่ะ ถั่วต่างๆจริงๆแล้วสามารถเก็บได้นานในอุณหภูมิปกตินะคะแต่ก็มีเงื่อนไขเหมือนกันว่าต้องอยู่ในภาชนะที่ปิดมิดชิดอากาศไม่สามารถเข้าได้ถึงแม้ว่าการเก็บถั่วในตู้เย็นอาจจะช่วยทำให้ถั่วนั้นกรอบนานขึ้นแต่ความเย็นก็จะทำให้ไขมันในถั่วแข็งขึ้นพอเรากินถั่วแช่เย็นก็จะรู้สึกว่าเนื้อถั่วนั้นแข็งกระด้างขึ้นและถั่วมีคุณสมบัติในการดูดกลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้กลิ่นในตู้เย็นติดมากับถั่วส่งผลทำให้ถั่วเสียรสชาติไปค่ะ ถึงแม้ว่าตู้เย็นจะสามารถช่วยยืดอายุของอาหารได้นานขึ้นโดยเฉพาะการนำไปแช่แข็งที่จะหยุดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในอาหารเช่นแบคทีเรียไวรัสและเชื้อราต่างๆแต่ในขั้นตอนการนำวัตถุดิบแช่แข็งเหล่านี้ออกมาละลายเพื่อเตรียมทำอาหารนั้นหลายคนมักทำพลาดค่ะโดยใช้วิธีละลายที่อุณหภูมิห้องหรือละลายในน้ำอุ่นเพื่อความสะดวกรวดเร็วซึ่งวิธีการละลายเนื้อแช่แข็งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อห้ามสำคัญเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิของเนื้อเพิ่มสูงกว่า สี่ องศาเซลเซียสแบคทีเรียที่เคยถูกแช่แข็งไว้ก็จะเริ่มเติบโตและก่อตัวมากขึ้นจนอาจจะเกิดอาการอาหารเป็นพิษเมื่อรับประทานเข้าไปเราจึงมีวิธีละลายอาหารแช่แข็งให้ปลอดภัยมาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มต้นจากการทำละลายในตู้เย็นอันนี้ถือเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลานานสักนิดนึงอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะทำอาหารมื้อเย็นและต้องใช้เนื้อสัตว์ที่แช่แข็งไว้คุณอาจต้องนำมันออกมาจากช่องแช่แข็งเพื่อแช่ในช่องทำความเย็นปกติและในระหว่างวันคุณก็ทำงานของคุณไปเมื่อกลับมาเนื้อสัตว์เหล่านั้นก็ใช้งานได้แล้วค่ะ เข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าถึงแม้การนำอาหารไปแช่ในตู้เย็นเนี่ยจะเป็นการถนอมอาหารได้ดีที่สุดและง่ายที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าอาหารทุกชนิดทุกประเภทจะนำไปแช่ในตู้เย็นได้เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการกินอาหารเป็นยาแทนการกินยาเป็นอาหารสักครู่เดียวค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้
ใช้เป็นเท่ากับออม
ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทางร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมสามารถนำมาประยุกต์ใช้มาปรับใช้ได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่ทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอยังคงให้ความสำคัญเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกินอาหารแทนยา ไม่ใช่การกินยาแทนอาหาร ลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ
สำหรับอาหารเสริมที่คิดว่าจะมาช่วยในเคสที่มีเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยนะคะ เนื่องจากเซลล์มะเร็งเราก็ทราบว่าความเพี้ยนเนี่ยเกิดขึ้นที่ระดับ ดี เอ็น เอ ระดับยีนนะคะ ยีนเพี้ยนเนี่ยจึงทำให้มีการแบ่งพิมพ์เขียวต่อๆไปในที่ผิดปกติมีการแบ่งตัวไม่หยุดเราก็เรียกเซลล์นี้ว่าเป็นเซลล์มะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นสารอาหารที่สำคัญก็คือตัวที่จะสามารถมาทำให้มี ทำให้ยีนเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญรวมทั้งถึงสารอาหาร ซึ่งเราพบว่าการที่เกิดเซลล์มะเร็งเพราะว่าเรามีมีสารอนุมูลอิสระมาก สารอนุมูลอิสระนี้ทำให้เซลล์เพี้ยนนะคะ ก็ก็ อาหารที่สำคัญก็คือต้องมาต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งเรารู้ว่าเซลล์ที่จะในร่างกายเราที่จะมาจับกินเซลล์มะเร็งได้ ชื่อว่า natural killer cell ซึ่งหมอพูดในหลายหลายตอนที่แล้วนะคะ เอ็น เค cell หรือ natural killer cell เนี่ยเราสามารถที่จะ มันคือเซลล์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงมาจากสเต็มเซลล์ นอกจากนี้สารอาหารที่ดีๆทำให้ เอ็น เค เซลล์ผลิตมากขึ้นแล้วก็แข็งแรงที่มีอยู่ในกลับมาแข็งแรงขึ้นได้ด้วยนะคะอย่างที่เคยพูดอยู่เสมอมีงานวิจัยพบมาพวกอาหารที่ออกรสเปรี้ยววิตามินซีนะคะอาหารไทยๆเช่นกะเพราหัวหอมแดงขิงข่า ขมิ้นเนี่ยค่ะล้วนแต่ช่วยให้ เอ็น เค เซลล์เราแข็งแรงซึ่งเหล่านี้สามารถนำเอาสารสกัดเป็นส่วนประกอบเนี่ยเพื่อมากระตุ้นให้ เอ็น เค เซลล์แข็งแรงเพื่อให้เราพิชิตมะเร็งได้นอกจากนี้เนี่ย ในสูตรของเซซามินสกัดของอาจารย์ปรัชญาเองนะคะก็พบว่าอาจารย์ได้ทำงานวิจัย โดยผ่านมองผ่านทางกล้องจุลทรรศน์เนี่ยค่ะจะพบว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยจะสร้างเปลือกหุ้มตัวเองทำให้เม็ดเลือดขาวในกล้องจุลทรรศน์เห็นว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่ยุ่งกับเซลล์มะเร็งเลยเพราะไม่รู้สึกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมแต่พออาจารย์ใช้สารสกัดเซซามินของอาจารย์เนี่ยหยดลงไปร่วมร่วมกับสาร สารฮิสเปรินิกเนี่ยนะคะพบว่า ก็จะเปิดเปลือกผิวเนี่ยค่ะของมะเร็งซึ่งสร้างล้อมตัวเองไว้เนี่ย ให้เปิดออกทำให้เม็ดเลือดขาวเดินผ่านปุ๊บเอ๊ะนี่เป็น เป็น ไม่ใช่เซลล์ปกติในร่างกายเราเป็นผู้แปลกปลอมก็เรียกกันเข้ามาลุมกินในกล้องจุลทรรศน์เห็นเลยค่ะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ย หายไปเลยโดนเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยกินจนหมดอันนี้ก็เป็นอันที่ เป็นความหวังของเราว่า เราสามารถใช้สารอาหารเนี่ยเพื่อ เพื่อให้ เอ็น เค เซลล์ของเราเนี่ย แล้วก็เพื่อให้เปิดไอเซลล์ผิวของมะเร็งที่เรียกว่า พี ดี แอล วัน เนี่ยค่ะให้เปิดออกแล้วก็ให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเราได้กินได้อย่างสบายโดยที่อันนี้เป็นขบวนการตามธรรมชาติไม่มีการใช้เคมีเพราะฉะนั้นก็จะไม่มี side effect จากยาเคมีซึ่งไม่ได้มีสิ่งที่แปลกปลอมนะแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเป็นสารอาหารแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งกับการให้เคมีบำบัดด้วยนะคะในกรณีที่เราให้เคมีบำบัดฉายแสงเพื่อรักษามะเร็งเนี่ยอาหารเสริมนี่ก็มาช่วยให้ เอ็น เค เซลล์เราแข็งแรงขึ้นช่วยให้คอร์สการบำบัดเนี่ยเป็นไปด้วยดี ลดระยะเวลาในการบำบัดและทำให้เราแข็งแรงด้วยเพราะว่าเป็นสารอาหารซึ่งต้านอนุมูลอิสระ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของวงการแพทย์นะคะที่สามารถใช้อาหารมาเสริมการรักษาแล้วก็ช่วยให้คนไข้แข็งแรงและเมื่ออนุมูลอิสระเราน้อยนะคะผิวพรรณก็ดูดีด้วยเพราะทุกอย่างเนี่ยความเสื่อมในร่างกายเราวิทยาศาสตร์พบแล้วว่ามาจากอนุมูลอิสระนั่นเอง ก็เหนือสิ่งอื่นใดทุกครั้งหมอก็ต้องบอกก็คือจิตใจเราด้วยนะคะตอนเราทานอาหารดีออกกำลังกายดีแต่เรามีแต่เรื่องเครียด นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยค่ะ เอ็น เค เซลล์เราจะเหนื่อยเหนื่อยหน่ายเม็ดเลือดขาวเราจะไม่ active แล้วทำให้เราชนะโรคได้ยากเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญที่จะชนะโรคร้ายโดยเฉพาะมะเร็งหรือว่าต้านชราเนี่ยก็คือจิตใจค่ะเมื่อเรามีจิตใจที่สดชื่นนะคะ เซลล์ทุกเซลล์เนี่ยจะแข็งจะแบบแข็งแรงค่ะแล้วก็ active แล้วก็ทำให้เราแบบ ต้านสารต้านอนุมูลอิสระก็เพิ่มขึ้นด้วยในช่วงที่เรามีความสุขสารเอนโดรฟินก็หลั่งออกมาดีก็จะทำให้เราชนะโรคร้ายได้แล้วก็เสื่อมช้าแก่ช้าค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะลากันไปด้วยสารคดีธรรมยาตรามหานาทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงตอนที่เก้าคุณผู้ชมติดตามรายการคนหลังข่าวของเราได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าใกล้เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงบุคคลสี่ประเภท ผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาหลังล่วงลับไปแล้ว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ โดยมีพุทธประสงค์ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา เพื่อความสุขความเจริญ
เมื่อเราไปสักการะไปบูชาแล้ว เราจะได้มีพลังและมีกำลังใจว่าเราจะทำความโลภความโกรธและความหลงของเราให้นิพพานตามอย่างท่านผู้นี้ เกิดกำลังใจเกิดความแกล้วกล้าอาถรรพ์ เกิดญาณปัญญาแล้วสะดุ้งสะเทือนเห็นภัยในสังสารวัฏ
เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ในทางพระพุทธศาสนาจึงจำแนกการสร้างเจดีย์ไว้สี่ประเภท คือธาตุเจดีย์ บริโภคเจดีย์ ธรรมเจดีย์ และอุเทสิกะเจดีย์ โดยพระธาตุเจดีย์นั้นเกิดขึ้นก่อนเจดีย์อื่นๆ
แน่นอนว่าการสร้างพระธาตุเจดีย์คือที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ที่ท่านได้สร้างขึ้นมาในยุคสมัยอดีตก็ด้วยต้องการให้เป็นหลักของบ้านของเมือง ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในบ้านเมืองนั้นคนในบ้านในเมืองก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน เพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธานซึ่งถือคติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในอุรังคนิฐานธาตุมรดกความทรงจำแห่งโลก กล่าวถึงการสร้างพระธาตุพนมเป็นธาตุเจดีย์สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นหัวใจสำคัญของอาณาจักรเมื่อครั้งโบราณ ยุคต่อๆมาการสร้างพระเจดีย์ยังคงมีความสำคัญและบทบาทต่อการเป็นพระมหาธาตุประจำเมืองหรือศูนย์กลางพระนคร
เจดีย์เนี่ยหรือว่าพระมหาธาตุเนี่ยนะฮะเป็นแนวตั้งนะฮะเจดีย์เป็นแนวตั้งซึ่งดูแล้วคล้ายกับเขาพระสุเมรุนะฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลเพราะฉะนั้นคนอยุธยาเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะตั้งเมืองเขาก็ตั้งพระมหาธาตุกลางเมืองก่อนนะฮะเราใช้เจดีย์แบบเจดีย์ในศาสนาพุทธเถรวาทนะครับตั้งเป็นพระมหาธาตุ
การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบของการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นศาสนูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงดำเนินตามแนวทางธรรมราชา ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญอย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้